อ้าว มา
สวัสดี
สวัสดีอาฉือ
ขอโทษที่รอนานนะ
ไม่เป็นไรนี่สุรศรีผู้ช่วยฉัน
นี่ลิลลี่เลขาฉัน ส่วนนี่นิกกี้มือขวาของฉัน นายน่าจะรู้จักแล้วเนี่ย
เชิญนั่ง
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำงานพลาด
ไม่เป็นไร ใครๆเขาก็พลาดกันได้ แต่อย่าให้มีอีก ไหนบอกว่ามีอะไรแปลกใหม่จะมาให้ชมไงไหน
ลิลลี่
นี่ค่ะ
นี่คือ
เขาเรียกว่า บลูฮาวาย สวรรค์ชั้นใหม่ของนักเสพ
บลูฮาวาย
เป็นยาที่สกัดมาจากฝิ่นและสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส และดีกว่าสารเสพติดตัวเดิมมากกว่า20 เท่า พวกนายสนใจไหมล่ะ
ครับ จะรีบไปไหนพี่ชาย ของจริงหรือเปล่าเนี่ย
เราเองว่านี่ของจริงหรือเปล่า
เชิญครับ
หาที่นั่งก่อน แล้วค่อยดูไปเรื่อย
แต่ว่าขอเบิกงบค่าดิ้งสาวๆด้วยนะครับ
ตามสบาย
ไปจ้า
ยาชุดนี้มี10 โล คนมารับยาเป็นคนในแก๊งของมังกรทอง
แก๊งของนายโกเมศ
ใช่
เล่นของหนักเลยนะเว้ย
เราต้องกล้าท้าชนหน่อยพี่แสง แล้วคนขายล่ะ
เห็นว่าเป็นพวกไต้หวัน
เราต้องทำไงอ่ะ
เราจะปล้น
เฮ้ย เราไม่ได้คุยกันไว้แบบนี้นี่
ข้อตกลงเปลี่ยนไปแล้ว คนของโกเมศไม่มีทางปล่อยยาให้เราอีกตอนหนึ่งหรอก
แต่
ไม่ทำเราไม่โต
แล้วมันจะยอมให้เราเอาปืนเข้าไปได้ง่ายๆเหรอ
คนของฉันจัดการให้แล้ว ปืนอยู่ในห้องน้ำชายชั้นล่าง ไปถึง เขาจะจัดการให้เอง
You won't fool me.
Fool me. You walk with your head held high, wear those jeans like a lullaby, but you won't fool me. Fool me.
น้อง รู้จักคนที่ชื่อเกรซไหมเขาบอกทำงานที่นี่
รู้จักค่ะ แต่เกรซเขาตายไปแล้วนี่
เป็นอะไรตาย
ไม่แน่ใจนะคะ เห็นว่าทะเลาะกับแฟนนะคะ
แล้วรู้จักแฟนของคนที่ชื่อเกรซไหม
รู้จักค่ะ แต่ก่อนเขาเคยอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วน้องรู้จักบ้านเขาไหม
พวกพี่นี่กินผงซักฟอกแทนข้าวหรือยังไงคะ ซักทำไมเยอะจัง
ก็พี่จีบเกรซอยู่ก็อยากรู้บ้างสิว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างฮะ
อ๋อ ค่ะ
ไอ้หมอนั่น
คนจะดีจะเลวก็ไม่รู้ เพียงภายนอกแค่ดู ก็ไม่รู้ถึงข้างใน